วันนี้ไปพักผ่อนแช่เท้ากินไข่ลวกกันค่ะ
วันนี้ไปน้ำพุร้อนสันกำแพง
ทำไมต้องเอาหน้าใกล้ขนาดนั้นด้วยอะ
อ้าว ต้องไว้ตรงไหนอะ ตอนนี้อยู่สี่แยกบ่อสร้าง
เป็นประชาเนาะ
สังเกตง่ายๆคือป้ายเปรมประชานะคะ
ทางซ้ายอะไร
ทางไปน้ำพุร้อนสันกำแพง เรา ไปทางตัวเมืองสันกำแพงนะ ไม่ได้ไปทางแม่ออนนะ
อ้าว
เพราะเราไปทางเส้นเก่าเราตัดเข้าตัวเมือง
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปหมู่บ้านบ่อสร้างอะ
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปบ่อสร้างนะคะ อันนี้วงเวียนแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายค่ะ
แยกตลาดสหกรณ์
ทางนี้มันผ่านไปไม่กี่กอง
เนี่ยตลาดสด
สหกรณ์ตรงไป บ้านห้วยแก้ว ในทางเข้าน้ำพุร้อนสันกำแพง
หายแดงกันเนี่ย
ถึงแล้วน้ำพุร้อนสันกำแพง
และแล้วก็เลี้ยวขวา ไป
จะไปปีทางนี้
จะไป มันจอดรถนอกอะ
เข้าไปก็ได้
เอาเขาไปเติมที่หาเตียว
ต้องเสียกัน
ไปเลย เอารถเข้าไปเลย
เอา
ใส่หน้ากากแป๊บใส่หน้ากากแป๊บ
จ่ายตังก่อน เกี่ยวตังจ่ายอ่ะ จ่ายตัง
จ่ายบัตร
ใส่หน้าปุ่มจ้ะ
ผู้ใหญ่สี่สิบบาท เด็กยี่สิบ ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปยี่สิบบาท
บอกป้าลินหกสิบ
รถยนต์คันละสี่สิบบาทนะจ๊ะ
ใช่คนนั้น
เราจะไปซื้อไข่ ต้มกันนะคะ นี่เขามีจุดไข่ไก่ ไข่นกกระทา ไข่ไก่สี่สิบ ไข่นกกระทาสี่สิบ ฉลอมโตเหมือนกันนะคะเนี่ย อ่ะน้อยกินอะไร
ไข่ไก่ ไข่นกกระทาเหรอ
อ่ะ ไข่ไก่ เอาเอามาทั้งคู่ก็ได้
นกกระทาแบบ
ไหน เขามีช้อนให้ด้วยนะ นี่ ไปกัน นี่ ไหน เขามีบอกด้วยนะคะว่าอยากได้ไข่แบบไหนก็ตามเวลาที่เขาบอกเลย แบบไหนอร่อยคะ แบบนี้เหรอ ไป
มันหยอกกันเหรอ ไข่นกกระทา ไข่ให้คนละอย่างเนาะนกกระทามันซุกเวย ไข่ไก่อย่าซุกจ้าเนาะ
นกกระทาก็กินสุกๆอร่อย
นกกระทาสุกมาก ห้านะ
นี่ นี่เลย น้ำมาจากตรงนู้น ไหนคะ น้อยเอาไปตรงไหน
เอาเบอร์
เบอร์เจ็ด
เอาไก่ๆก่อน
ไข่ไก่ก่อนค่ะ
ดูเวลา
หรือจะแขวนด้วยกันก็ได้ หรือจะแขวนแยกก็ได้นะคะ
สักสี่สิบห้าสี่สิบหก
ประมาณอีกกี่นาที ตอนนี้เท่าไหร่
สี่สิบสองโมงสี่สิบ
ตอนนี้สองโมงสี่สิบ บ่ายสองโมง ใช่ไหม จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ เป็นแรงดันธรรมชาติใต้พิภพ นี่น้ำก็จะพุ่งมาแบบนี้เลย ที่รอก็ถ่ายรูปกันไปนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก วันนี้คนเยอะมากคึกคักเพราะมันเป็นวันอาทิตย์อะเนาะ ใกล้จะได้หรือยังนะ น้ำใสมากๆ ได้แล้ว อืมไอ ไอความร้อนคือเต็มๆ นี่ไปเดี๋ยวเราไปแกะไข่กินกัน ต่อไปเราต้องไปไหน ไปหาที่นั่งแช่เท้าหาที่นั่งกินไข่กัน
ไปค่ะ ไป
เราจะไปหาจุดแช่เท้า แล้วก็นั่งกินไข่
ต้องจุดล้างไข่ต้องล้างไข่ก่อน
ต้องล้างไข่ก่อนนะ ทุกคนต้องล้างไข่ก่อนกินนะคะ ล้างก่อน
ต้องล้างเพราะมันเป็นกำมะถัน
ล้างสารกำมะถันออกก่อนนะ ขี้เกียจไปปะเธอ ฮะ ชักจะเกินไปแล้วนะ
ล้างนานๆหน่อย เอาวางนี่ได้เหรอ
นี่เขาจะมีจุดบอกอุณหภูมินะว่าแต่น้ำที่แช่แต่ละจุดเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ มีแช่น้ำแร่ด้วยนะ ดู อุ้ย มีสระว่ายน้ำเด็กด้วย อืม ที่นี่เขาก็มีร้านค้าขายของขายน้ำเยอะแยะเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไป เดี๋ยวเอาไข่มาไว้ก่อน มีร้านกาแฟเครื่องดื่ม นี่มีจุดเด็กเล่นด้วยนะคะ มีไอศครีมด้วย มีผักผลไม้ เครปญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่ต์กี่ไส้ก็ได้นะจ๊ะ สี่สิบบาท มีสีแป้งให้เลือกด้วยนะ ไหน หลายซอสเหลือเกิน เครื่องแน่นๆ ไป สบายไหมคะ
อืมดี
เธอไม่ปล่อยขนมเธอเลยนะ
แม่อยากกินไข่ต้มก็ไปกินที่บ้านดิ โอ้ยร้อน
ค่อยๆนะ
เดี๋ยวยังบะชินแบบกิน
ไปเข้าไปเชื้อหลงอย่าได้ตาย
แล้ว
มันมุดเข้าไปเชื้อหลงอย่าได้ตาย
ลงแล้ว ลงแล้ว อืม
เดี๋ยวนี้ลืมหัว
กระบวนการแกะไข่ ร้อนไหม ร้อนอยู่ปะ
ไม่นอนละเย็น เย็นจิตหลีด
<laughs> แปลว่า
เย็นชืด
เย็นมากๆ
มันได้แค่นี้แหละ
กี่นาทีคะ
สิบนาทีค่ะ
สุกน่ากินมาก แต่คนแกะแกะไม่เก่งเลย นี่ไงแปดนาทีได้เหมือนในรูปเลย อันนี้แปดนาทีได้เหมือนในรูปเลย อ่ะ ไหนลองชิมสิ
ชิมไข่แดง
อร่อยปะ ชิลเลยวันนี้ พ่อก็กินแต่ป้าไม่ยอมกิน ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ไหน เอาไข่กลับบ้าน เขาจะมีที่ใส่ฉลอมให้เนาะ เพื่อที่ว่าจะได้ reuse ใช้กันต่อ กันแล้วค่ะ บ๊ายบาย